สวัสดีครับ สวัสดีคุณผู้ชมที่เคารพทุกท่านยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ Thai Military กันอีกเช่นเคยครับ และเรื่องราวที่สำคัญในวันนี้นะครับคุณผู้ชมที่แอดมินจะมาพูดถึงนั้น นั่นก็คือเรื่องราวพันธมิตรของรัสเซียครับ คุณผู้ชมครับต้องยอมรับว่าการสงครามนั้น การขาดซึ่งพันธมิตรก็นับได้ว่ากองทัพของฝ่ายนั้นได้พ่ายแพ้กองทัพของศัตรูไปแล้วกว่าครึ่งหนึ่งครับซึ่งพันธมิตรที่แท้จริงที่พร้อมจะร่วมรบในสงคราม จึงถือได้ว่ามีความสำคัญกับชัยชนะในการรบเป็นอย่างมาก เดี๋ยวในวันนี้นะครับคุณผู้ชมแอดมินจะขออนุญาตทุกท่านพาไปส่องนะครับพันธมิตรของรัสเซียว่าณเวลานี้รัสเซียนั้นไว้ใจประเทศไหนได้บ้างครับ คุณผู้ชมครับสำหรับการสู้รบติดพันระหว่างกองทัพยูเครนและกองทัพของปูตินอยู่ในขณะนี้นะครับก็ได้มีรายงานข่าวจากสำนักข่าวต่างประเทศว่ากองทัพจีนนะครับจะส่งทหารเข้าไปซ้อมรบกับกองทัพรัสเซียภายใต้รหัสการซ้อมรบว่าวอสต็อกตั้งแต่วันที่ 30 สิงหาคมถึงวันที่ 5 กันยายนที่จะถึงนี้ครับโดยกระทรวงกลาโหมของจีนนั้นได้กล่าวว่าการซ้อมรบครั้งนี้ก็เป็นส่วนหนึ่งของข้อตกลงความร่วมมือกับรัสเซียที่มีเป้าหมายเพื่อกระชับความร่วมมือระหว่างกองทัพรัสเซียและกองทัพจีนตลอดจนเสริมสร้างความแข็งแกร่งนะครับในการโต้ตอบภัยคุกคามต่อความมั่นคงของทั้งสองประเทศครับซึ่งการซ้อมรบในครั้งนี้นั้นนอกจากจะมีจีนและรัสเซียเป็นหัวเรือใหญ่แล้วนะครับคุณผู้ชมยังมีอินเดียเบลารุสมองโกเลียและทาจิกิสถานนะครับที่จะเดินทางเข้ามาร่วมซ้อมรบกับทางจีนและรัสเซียด้วยครับอย่างไรก็ตามนะครับคุณผู้ชมยังไม่มีรายงานว่าพวกเขาจะส่งทหารเข้าไปซ้อมรบในครั้งนี้มากเท่าไหร่และจะส่งอาวุธยุทโธปกรณ์ประเภทใดบ้างเข้าทำการซ้อมรบครับแต่ประเด็นที่น่าสนใจของเรื่องนี้ก็คือการซ้อมรบในระหว่างสงครามรัสเซียและยูเครนนั้นมันเป็นอะไรที่น่าจับตามองมากนะครับถึงแม้ว่าจุดประสงค์หลักของการซ้อมรบในครั้งนี้จะเป็นการกระชับความสัมพันธ์ระหว่างประเทศนะครับและเป็นการให้ความช่วยเหลือให้ความร่วมมือต่างๆกันแล้วสิ่งหนึ่งที่มองข้ามไปไม่ได้เลยก็คือรัสเซียนั้นอาจจะกำลังเช็คพันธมิตรของตนว่ามีประเทศไหนบ้างนะครับที่พร้อมจะอยู่ช่วยเหลือรัสเซียในยามที่ยากลำบากครับคุณผู้ชมครับสำหรับรัสเซียนั้นประเทศที่เป็นพันธมิตรของเขาก็คือจีนนะครับเบลารุสซีเรียอิหร่านเกาหลีเหนือทาจิกิสถานและอาร์เมเนียครับและหากว่ามีนอกเหนือจากนี้ที่แอดมินไม่ได้กล่าวมาก็ขออภัยคุณผู้ชมมาณที่นี้ด้วยนะครับต่อมานะครับคุณผู้ชมถ้าหากว่าสถานการณ์โลกนั้นมันเกิดเหตุการณ์ที่ไม่คาดฝันขึ้นหากว่ามันได้เกิดสงครามโลกครั้งใหญ่ขึ้นมานะครับจะมีประเทศไหนกันบ้างที่จะกล้ากระโดดเข้ามาช่วยรัสเซียครับ เอาละครับคุณผู้ชมต่อไปนี้จะเป็นความคิดเห็นส่วนตัวของแอดมินล้วนๆนะครับมันเกิดจากการตั้งสมมุติฐานและการคาดเดาดังนั้นมันอาจจะผิดหรือถูกก็ได้ครับแอดมินก็อยากจะให้ทุกท่านนั้นรับชมด้วยการมีวิจารณญาณนะครับซึ่งถ้าหากว่ามันได้เกิดสงครามครั้งใหญ่ขึ้นแอดมินมองว่าประเทศจีนจะเป็นประเทศแรกครับที่จะเดินทางเข้ามาช่วยรัสเซียในการรบแบบเคียงบ่าเคียงไหลทั้งนี้ก็มีเหตุผลข้อหนึ่งที่ว่าทั้งสองประเทศนั้นมีคู่ขัดแย้งเป็นประเทศเดียวกันนั่นก็คือสหรัฐอเมริกานั่นเองนอกจากนี้นะครับคุณผู้ชมรัสเซียนั้นก็เคยแสดงออกอย่างชัดเจนว่าจะช่วยจีนรบเช่นกันโดยการนะครับลาดตระเวนทางทะเลผ่านช่องแคบญี่ปุ่นนอกจากนี้ยังมีการส่งเครื่องบินรบต่างๆนะครับร่วมลาดตระเวนกับกองทัพอากาศจีนอีกด้วยครับสิ่งเหล่านี้เป็นสิ่งที่น่าจับตามองเป็นอย่างยิ่งเพราะว่าจีนเองก็มีปัญหาในทะเลจีนใต้กับแถบประเทศอาเซียนอีกหลายประเทศครับและถึงแม้ว่ากองทัพของจีนนั้นจะมีความยิ่งใหญ่สักเพียงใดนะครับคุณผู้ชมแต่ถ้าหากว่ามันเกิดปัญหาขึ้นและประเทศคู่ปัญหาที่มีขนาดเล็กกว่านั้นแต่ถ้าหากว่าประเทศเหล่านี้ได้รวมตัวกันแล้วก็อาจจะสร้างปัญหาใหญ่ให้กับจีนได้เช่นกันครับดังนั้นการหาพันธมิตรอย่างรัสเซียของจีนจึงเป็นอะไรที่มองข้ามไปไม่ได้เลยเพราะนอกจากประเทศเหล่านั้นแล้วจีนยังมีปัญหากับญี่ปุ่นและกับอินเดียอีกด้วยครับอย่างไรก็ตามนะครับคุณผู้ชมอาจจะมีหลายท่านสงสัยว่าเอ๊ะจีนเนี่ยจะเป็นพันธมิตรกับรัสเซียแบบจริงใจหรือไม่นะครับทำไมพอรัสเซียรบกับยูเครนทำไมจีนไม่เห็นจะส่งอะไรให้กับทางรัสเซียเลยไม่ว่าจะเป็นอาวุธยุทโธปกรณ์ต่างๆรวมไปถึงการส่งทหารเข้าไปช่วยรบนะครับทั้งนี้ก็เป็นเพราะว่าจีนนั้นไม่มีช่องที่จะช่วยรัสเซียได้เลยครับเพราะว่าการประกาศสงครามกับยูเครนของรัสเซียนั้นมันขาดความชอบธรรมโดยสิ้นเชิงดังนั้นถ้าจีนส่งของเหล่านี้เข้าไปก็จะกลายเป็นว่า2ประเทศยักษ์ใหญ่นั้นช่วยกันลุมประเทศเล็กๆอย่างยูเครนนะครับก็จะทำให้เกียรติประวัติของกองทัพจีนนั้นมัวหมองไปด้วยนั่นเองครับแต่ถ้าหากว่ามันได้เกิดสงครามครั้งใหญ่ขึ้นแอดมินก็มั่นใจว่าทั้งสองผู้นำนี้จะต้องกอดคอกันไว้อย่างเหนียวแน่นที่สุดครับเพราะว่าต่างฝ่ายนั้นก็มีผลประโยชน์ต่างๆยึดโยงเข้าด้วยกันอย่างมากมายรวมไปถึงนะครับยุทธศาสตร์การทหารต่างๆนั้นรัสเซียและจีนจำเป็นนะครับที่จะต้องร่วมมือกันไม่อย่างนั้นแล้วก็จะไม่สามารถคานอำนาจกับทางสหรัฐอเมริกาได้ครับ ต่อมานะครับคุณผู้ชมเรามาดูกันที่ซีเรียกันนะครับแอดมินก็เชื่อว่าซีเรียนั้นจะเป็นอีกหนึ่งประเทศที่จะคอยช่วยเหลือรัสเซียครับเพราะว่าทางการของรัสเซียเองก็คอยช่วยเหลือซีเรียมาเป็นระยะเวลาที่ยาวนานตั้งแต่เกิดสงครามกลางเมืองซีเรียขึ้น โดยรัสเซียนั้นได้ส่งทั้งทหารเครื่องบินรบและอาวุธยุทโธปกรณ์ต่างๆอย่างมากมายนะครับที่เข้าไปคอยช่วยเหลือรัฐบาลของนายอักซานะครับทำให้บัลลังก์ของเขานั้นยังอยู่ได้จนถึงปัจจุบันนี้เพราะหากว่าขาดกองทัพของรัสเซียแล้วแอดมินก็เชื่อว่ารัฐบาลของซีเรียในปัจจุบันนี้คงจะอยู่ไม่ได้เช่นกันครับแต่อย่างไรก็ตามเสถียรภาพของรัฐบาลซีเรียนั้นก็ยังไม่มั่นคงเพราะว่าสถานการณ์การสู้รบในบ้านของตัวเองก็ยังไม่สงบครับดังนั้นการที่จะส่งทหารต่างๆมาช่วยรัสเซียก็คงจะเป็นจำนวนที่น้อยอันนี้ก็อาจจะต้องดูกันอีกทีนะครับว่าซีเรียนั้นจะช่วยรัสเซียได้มากขนาดไหนครับต่อมาก็จะเป็นประเทศอย่างอิหร่านนะครับคุณผู้ชมซึ่งแอดมินก็มองว่าศักยภาพการรบของอิหร่านนั้นก็ไม่ธรรมดาเช่นกันเพราะว่าพวกเขานั้นมีอาวุธต่างๆมากมายนะครับที่สามารถผลิตขึ้นเองภายในประเทศและยังสามารถส่งออกไปยังประเทศพันธมิตรต่างๆของอิหร่านได้อีกด้วยและล่าสุดนะครับคุณผู้ชมอิหร่านนั้นยังมีแผนที่จะส่งโดรนโจมตีแบบซาฮิด129ไปยังรัสเซียกว่าจำนวน 1,000 ลำอีกด้วยครับนอกจากนี้นะครับยังจะมีการฝึกทหารรัสเซียต่างๆให้ใช้เครื่องฝึกจำลองในการใช้งานโดรนชนิดนี้อีกด้วยก็นับได้ว่าอิหร่านนั้นเป็นอีกหนึ่งประเทศที่มีศักยภาพการรบที่มากพอที่จะช่วยเหลือรัสเซียได้ครับแต่อย่างไรก็ตามแอดมินก็ไม่มั่นใจว่าการช่วยเหลือจะเป็นไปในรูปแบบไหนนะครับอาจจะเป็นการช่วยเหลือแบบว่าขายอาวุธให้แต่การส่งทหารเข้าไปร่วมรบนั้นเราก็คงต้องดูกันอีกทีครับต่อมาเราจะไปส่องเกาหลีเหนือกันบ้างนะครับคุณผู้ชมซึ่งแอดมินก็มองว่าเกาหลีเหนือนั้นก็พร้อมที่จะช่วยรัสเซียครับเพราะว่าประเทศของเกาหลีเหนือนั้นก็ไม่สามารถที่จะค้าขายได้กับต่างประเทศมากนักก็จะมีจีนกับรัสเซียและประเทศอื่นๆนะครับในตะวันออกกลางที่คอยค้าขายกับเกาหลีเหนืออยู่ดังนั้นการมีพันธมิตรอย่างรัสเซียก็เป็นการการันตีความอยู่รอดของประเทศเกาหลีเหนือเช่นกันโดยเราจะเห็นได้ว่าล่าสุดนั้นเกาหลีเหนือมีแผนการนะครับที่จะเสนอทหารกว่า 100,000 นายเข้าช่วยเหลือรัสเซียนอกจากนี้ยังจะมีการเสนอแรงงานต่างๆนะครับเข้าไปช่วยรัสเซียฟื้นฟูโครงสร้างพื้นฐานต่างๆในเขตพื้นที่ยึดครองของรัสเซียในประเทศยูเครนครับส่วนต่อมาก็จะเป็นประเทศเบลารุสนะครับคุณผู้ชมอันนี้ก็ถือว่าเป็นพันธมิตรที่สำคัญของรัสเซียอีกหนึ่งประเทศและยังเป็นประเทศที่มีอาณาเขตติดต่อกันด้วยซึ่งถ้าหากว่าผู้นำของเบลารุสนั้นยังเป็นคนเดิมก็ย่อมเป็นที่แน่นอนแล้วว่าจะต้องเลือกอยู่ฝั่งทางรัสเซียอย่างแน่นอนครับและนี่ก็เป็น5ประเทศหลักๆนะครับคุณผู้ชมที่อาจจะเป็นพันธมิตรของรัสเซียในยามยากและข้อมูลต่างๆในคลิปนี้นั้นก็เป็นแต่เพียงสมมุติฐานและการคาดเดาของแอดมินเท่านั้นแอดมินก็อยากจะให้ทุกท่านรับชมเพื่อความบันเทิงเท่านั้นครับซึ่งในความเป็นจริงแล้วแอดมินก็เชื่อว่า ไม่มีประเทศไหนนะครับที่อยากจะให้เกิดสงครามครั้งใหญ่ขึ้น และนี่ก็เป็นแต่เพียงการวิเคราะห์นะครับ การคาดเดา การนำเสนอข้อมูลต่างๆ เพื่อการศึกษาเท่านั้นครับสำหรับวันนี้แอดมินก็คงต้องขอตัวลาคุณผู้ชมทุกท่านไปก่อนแล้วครับ ขอขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชม Thai Military กันอีกเช่นเคย แอดมินฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงานของเราได้ทำคลิปต่อไปด้วยครับ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ